พี่มาหาแล้ว ไม่ต้องกลัวแล้ว
เหี้ยไปให้คนเห็นแก่ตัวเข้าไปก่อนเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่ง
เหมือนไม่ช่วยเลยนะ
แม่งขโมยหมดเลย
ไม่ช่วยด้วยนะ <chuckles>
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเข้าไปคนเดียวแล้วไม่พูดอีกแล้วเติ้ลคิดว่าไง
โอ้ยขอโทษ
เออ หิวอีกแล้วดู
กูกำลังจริงใจ
กูได้ยินเสียงแล้วว่ามึงเปิดประตูแล้ว
เฮ้ยหิวอีกแล้วเฮ้ยให้ทุกคนนะทุกคนเอาตังค์อ่ะ
อยู่นี่หมดแล้วน้องเงินนะ
โอ้ หิวเกิน
ครับเงินไม่เข้าใครออกใครน้องช่วงนี้
<chuckles> แล้วใครมาไปแปะหน้ารถวะ
เฮ้ยรอกูด้วยอย่าทิ้งคนเห็นแก่ตัว อ๋อเนี่ยหัวร้านเนี่ยเหรอ
เออเอาหมดเลย Nightmare ปะโอ้ไอ้เหี้ยธรรมดายังไม่ผ่านเลย
เอ้ย
ปกติปกติปกติ
เอ้ยทำไมเข้าได้เหนือ
<coughs>
อ๋อนี่ เฮ้ยอยากเข้าเลย
ไอ้ชี
มาครับ
ดิอยากเข้าเลยดิเด็กน้อย
เปลือย
มาเพราะหัวล้านวะ
เขาอยากหัวร้านน้อง
เกม
เฮ้ยมันอัปเดตให้มีคนยืนอยู่บนป้อมแล้วอ่ะตอนแรกไม่มีเป็นป้อมโง่ๆที่ล่องหนได้อะ
เอ้ย เป็นป้อมที่สามารถยืนเองยิงเองได้
ไม่ใช่
ไปแล้วจ้า
ระวังโผล่มา7ตัวเหมือนตอนนั้นอีกนะ
เฮ้ย
เติ้ลอย่าโดดเติ้ลหลุดนะ
เฮ้ยอย่าโดนน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวกูทิ้งแม่งเลย
มันร่วงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันโดดตกเลย
เฮ้ยอะไร
มาตีตีตี
ระเบิดเหรอ
ฮะ
ระเบิดเหรอเสียงอะไรอะ
เออใช่น่าจะระเบิดแหละแล้วซอมบี้แม่งตาย นี่อะไรเนี่ย เลือดเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
มันมีอะไรตรงเนี้ยอ้าว
น่าจะระเบิดไปแล้วแหละ แล้วซอมบี้แม่งก็ตายโง่ๆ ไป มันไม่มีอะไรเลย
เติ้ลทำอะไร
น้องเติ้ลเขากำลังฝึกดาบอยู่อะ
นี่คือจอมยุทธเด้นี่
พูดภาษาอะไรวะ
เดี๋ยว
เดินตามรถ
เฮ้ยนั่นมันของดีเนี่ย
ไหน
ไหน
นั่นอะ มีของเอาไว้ขุดมันไหม
ไม่มี
พว
ไหน
กมันขุดได้ไหม เนี่ย
พวกเขาขุดกันได้เหรอ
เฮ้ยมันอัปเดตเพิ่มมาเหรอเนี่ยอันนี้มันไม่เคยมีนะมันต้องไปซื้อ pickaxe เปล่า
แงะออกก็ไม่ได้ว่ะเซ็ง
มาเติ้ลกลับมาทำไมก็ไม่รู้
เฮ้ยลูกปั้นลูกปั้นลูกปั้น
เออมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมาแล้ว ยิงให้แม่นๆนะมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
กูไม่ใช่ไอ้กี้นะที่จะมาพลาดอะ
<laughs> มีอีกไม่โอ๊ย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 แม่จ๋า แม่งสักทีสักที
เฮ้ยกระสุนหมดแป๊บนึง
สักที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  เบรกศพกูไปด้วย เสร็จแล้ว
เติ้ลมีรีคออ้าวชิบหายละ
อ๋อ
ไปเอาของก่อนไปเดี๋ยวกูกระโดดกลับรถไฟเวง
เดี๋ยวกูเอาของมึงไปไว้โอ้โห ไม่ม้าไม่ตายมึงขี่ม้าตามมาได้ปะล่ะพวกกูไปก่อน
กูจะขี่ได้กูตายเพื่อน
เออมันไม่ได้
หมาป่าเนี่ยเหรอ
ได้เก็บ
น่าจะตายว่ะรอบนี้
ไอ้เหี้ย
ได้เก็บพวกบาวตี้แล้วก็มีเฮ้ยมีซอมบี้มา
ไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ยมืดไปหมดเลย
อย่าเลยไปเก็บไอ้พวกข้าหัวนั่นด้วย น้องเต้นมาหยิบพี่ขึ้นไปแปะบนรถไฟหน่อย แต่มาซอมบี้ข้างหลังด้วย
มีซอมบี้ข้างหลังวะ
เฮ้ย
เติ้ลอย่าตายนะ
แล้วก็กดตัว R กดตัว R เอากูปิวเลย กูว่าน้องเต้นตาย
จะตายแล้ว
ตีถอยตีถอยต้องตีถอย โอเค
ไปเลยเติ้ลไปเลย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 
โอเคเอาพี่ไปแปะบนรถ เอาสัญญาณกู เอา
เฮ้ยตายพี่คาหน่อย
สัญญาณกูขาดไปแล้วเพื่อน เอาแม่งหายไปเลย Robux กู Roblox โอเคเจอละแม่งอัปเดตส้นตีนเหอะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเก็บไว้ก่อนอันนี้เชือก สำหรับเป็นเชื้อเพลิงไอ้นี่ขยะน้องไม่ต้องเอามา
เฮ้ยมีคาวบอยฝั่ง จะไปปะ
นะเฮ้ยน้องเติ้ล
อย่าเลยว่ะไม่มีปืน
เฮ้ยแต่ถ้าฆ่าไม่ได้เราก็ได้ของมูลค่าไปขายนะ
เฮ้ย
งั้นต้องให้เติ้ลไปบวกคนเดียวดิ
นั้นเรา
เพราะว่าถ้าเราไปอ่ะเราตายนะเหมือนเมื่อกี้มึงไปวิ่งใส่มันตายเลยอ่ะ
เอ้ย มีของเหรอ
อ่ะ
ดูเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
เดี๋ยวกูไปกับน้องเติ้ลก็ได้
เดี๋ยวกูบรรเลงเพลงไหม
<laughs> กี่คนอ่ะย่าคน
ไม่ต้องห่วง
<laughs>
น้องเติ้ลเดี๋ยวให้พี่เจมส์เขายิงก่อนพี่เจมส์เขาปืนยิงไกล
กูมีแค่6 นัดนะเพื่อนกระสุนสำรองไม่มีเลย
เล็งหัวดีๆแล้วกันหน้ามันก็6 ตัวเอ้ย6 หรือ 5 ตัววะเฮ้ยมันมาแล้ว น้องเติ้ลมันเข้าหาน้องเติ้ลอ่ะ เออ เล็งดีๆนะน้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตามกูตายกูตาย
กูมาแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันเลงผมคนเดียวเลย
กูวิทยายุทธไอ้น้อง
<laughs> ซ่าไงเอ้ยไดนาไมต์มีไม่ใช่วะ
เออลืม
ไอ้เหี้ย
เอาจริงครับพี่ เชีย ไปเลย ห้าวตีนเกิน
เฮ้ยดูชื่อดิผมเล็กนะครับ
นี่เชีย เล็กแน่นอนน้อง ชื่อพันนี้เล็กแน่นอน เอ๊ะ มีของฟรีด้วยอ่ะเป็นหน้ากากหมาป่า
อยู่ไหน
อยู่ในร้านนะ คือถ้าเหมือนว่าถ้าเคยข้ามนุ่นหมาป่าได้ก็น่าจะได้แน่นอน
ไหน
หมาป่าชีเปลือยมาแล้ว
อย่าทุเรศ
<laughs> คือมันรู้หมาป่ามันต้องชีเปลือยดิ
เฮ้ยแล้วดูหมาป่าดิแต่งตัวเหี้ยไม่รู้
<laughs> อะไรมึง
โคตรทุเรศอ่ะ
โอ้
เหี้ย
นี่แม่งดูถูกรสนิยมการแต่งตัวกูนี่หว่า หมาป่ามันก็ต้องแบบนี้ดิ
เฮอรี่มีกล้ามเหมือนมึงไอ้เหี้ย
เออใช่ไม่มีขนเขาเรียกว่าคนใส่หน้ากากเฉยๆ เข้าใจไหม
ไอเนี่ยกางเกงในแมนอ่ะ
<laughs> เชีย ชื่ออะไรแล้ววะกางเกงในแมนจำชื่อไม่ได้ เฮนไตแมน
อนิมอลไงอนิมอล
<laughs> เฮนไตแมนโอเคกูจำได้แล้ว
มนุษย์เกย์ป่าไอ้เหี้ย
<laughs> ระวังหลังคุณเอาไว้ดี
ระวังซ้าย
เฮ้ยน้องเติ้ล
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าหยุดอย่าหยุดไม่งั้นจะโดน
แล้วก็หมอบดีๆแล้วกันระวังโดนยิง เอาตายแล้วจอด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 
เอาตายตายเติ้ลหยุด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 
ไม่ตายเฉย แม่งบทจะตายง่ายมันก็ตายง่ายๆเลย
อะไรวะ
เติ้ลไม่ต้องลงมาหรอกเติ้ลไม่ต้องลงมาอยู่บนนั้นแหละ
เอ๊ะมึงไม่ต้องลงมาหรอกเดี๋ยวกูเก็บไว้ อยู่ไม่แจกตายก็ตายเลย
อ้าวทำไมตัวหนึ่งหายไปไหน
มัน น่าจะติดไปกับรถไฟ
มันเมื่อกี้มันยืนอยู่ใกล้ไงแต่กูไม่คิดว่ามันจะโดน น่าจะโดนลมพัดตาย
เชี่ย
มันขายได้ดีอ่ะหรืออะไร
ใช่อันนี้พวก
มันเอาไปแลกเป็นเงินได้เอาไปให้ตำรวจอะ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยม้าอยู่นี่ตายยังเนี่ยเฮ้ยยังไม่ตาย
ที่นั่งที่นั่งที่นั่งฉุกเฉิน
เฮ้ยม้ายังไม่ตายม้ายังไม่ตาย เฮ้ย กูต้องเอาม้าขึ้น
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ เนี่ย
เออ
เออเออ what the fuck
เฮ้ เช่ เฮ้
เอ้ยอะไรวะ
เสียงเพลงน้องมันเข้ามา
เอา
ไอยหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านจอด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 เจินเจินจอดตรงกลางไม่ได้มันยากอันเนี้ยชิบหายแล้ว
ศึกมีซอมบี้ยิงได้ด้วยนะ ตาย น้องเต้นไปไหนอะ ถอยมาก่อน
เอาแล้วบอกไม่ต้องจอด
ช่างมัน
จอดบอกจอดบอกจอดโหล
จอดอยู่ตรงนั้นแหละ อันนี้ไม่มี เฮ้ยระวังได้ไหม สวย
ไดนาไมต์อร่อยอร่อย
เฮ้ยนายคนถือไป
เฮ้ยได้ละ
เอ๊ะอะไรวะ
เฮ้ยหลัง
ตกใจ
มาเป็นล้านอะ ปืนมึงแรงกว่ากูอะยิงเลย
ตอนนี้ โอเค ตาย <laughs> เดี๋ยวกูไปเปิดเองแล้วมึงก็เคลียร์ฝากเคลียร์ด้วย
แต่กูบอกรหัสให้แล้วกันเอ้ยมึงดูเลยก็ได้
น้องเต้นอย่าลืมมาเก็บของแถวนี้ด้วยไปธนาคารอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นั่น
ผมว่าผมมีรีโนเวอร์สองกระบอกอ่ะ
เก็บไว้เก็บไว้
แม่งโคตรแม็กคลีอะเนี่ย
รอบนี้เราไม่ได้พวกนอกกฎหมายเลยแต่พวกนอกกฎหมายได้เงินดีมากประมาณ30 บาทปะ เฮ้ยทำไมได้50เลยอะ
ไม่รู้ขายอะไรพอกูเอาไปวะ
อ๋อทองแน่เลยทอง
เออ
มึงมี300แล้วไปซื้อของมาให้พวกกูหน่อยก็ได้
น้องเต้นไอใบนั้นอยู่ไหนหมดแล้ว
ไปไหน
ไอใบธนบัตรอะไรนั่นน่ะ
ผมให้มาแล้วไงนี่ไงอยู่กับผมเนี่ย
อ๋อ ของน้องหมดแล้วใช่ไหม
ขายไม่ได้ขายไม่ได้นะอันนั้นอะ
เออเอามา
อ๋อมันเก็บได้กด E เก็บเลย
ชี้แม่งไอเด็กนี่มันรู้แล้ว เฮ้ยกูกำลังเนียนเลย
อ๋อเหรอ
แล้วมึงก็ไม่คิดจะแบ่งคนอื่นเลยดิใช่ไหมล่ะ
ชี้กำลังเนียนเลยแบบกะว่าค่อยไปแบบพูดตอนท้ายแบบอ๋อมันไม่ทำแบบนี้นะอะไรแบบนั้น
มึงก็คือกะจะใช้คนเดียวเลยดิ
ครับผมพี่ไหน คบเพลิง
ข้างหน้าเรามีอันนั้นอีกนะ ไอ้พวก นอกกฎหมาย
บ้านใหญ่อะเนี่ย
ใช่ เฮ้ยกูเจอละแม็ก
อ่ะ
ได้ปะ
อุ้ยเชี่ยตกใจ
ไอ้ที่นี่แม่งเข้าไปคนเดียวแล้วไม่พูดอีกแล้วเติ้ลคิดว่าไง
ไอ้ขอโทษกูกำลังจริงใจ
เออ ถุงอีกแล้วดู
กูได้ยินเสียงแล้วว่ามึงเปิดประตูแล้ว
เฮ้ยถุงอีกแล้วเฮ้ยให้ทุกคนนะทุกคนเอาตังค์อ่ะ
กูได้ยินเสียงเปิดประตูกูได้ยินกูรู้
เหี้ย มาเอาเงินมาเอาเงินมากูเปิดให้แล้วกูไปเอาด้วย
อย่ามึงเอาเก็บไปเลยเหี้ยแล้วมึงก็ไปขายพวกกูจบ
ขอ สัตว์
แม่งไอ้เหี้ยแทนที่จะแบ่งปันนะ กูได้ยินเสียงเปิดประตูแล้วแม่งแล้วไม่พูดอะไรด้วยนะ กูรออยู่มันจะพูดอะไรปะวะแม่งไม่พูดจริงด้วย
ความโลภมันบังมันมีสองธนาคารนะบอกไว้ก่อน
มึงเปิดได้ยัง
เปิดแล้วก็เนี่ยที่ไอ้นั่นที่มึงด่ากู
อีกที่หนึ่งอะ
อีกที่หนึ่งก็ไม่อีกที่หนึ่งยังไม่
ดูเขาบอกมาเก็บเงินนะแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยคือเหี้ยอะไรอะ ฮะ
มันตรงนึงมันเปิดแล้วไงน้อง เขาก็พี่เจมส์เขาบอกว่า
ไอ้เหี้ยมันไม่รอเราอยู่แล้วเติ้ล
อยู่นี่หมดแล้วน้องเงินนะ
โอ้ ยหิวก็เกิน
กับเงินไม่เข้าใครออกใครน้องช่วงนี้
เหี้ยไปให้คนเห็นแก่ตัวเข้าไปก่อนเลยไอ้เหี้ย แม่ง
เหมือนไม่ช่วยเลยนะ
แม่งขโมยหมดเลย
ไม่ช่วยด้วยนะ
มีการ
หิวอ่ะ
แบบ กูบอกว่าเอ้ยพี่อุตส่าห์บอกเอ้ยเจอตัวซ่อนรหัสละแล้วพี่ได้ยินเสียงเอ้ยแม่งเปิดรหัสแล้วนี่หว่า กูจะรอดูว่ามันจะพูดที่อะไรแม่งไม่พูดที่อะไรจริงๆไอ้สัส เหี้ยจริง
กูตั้งใจเปิดอยู่
ให้ใครมาไปแปะหน้ารถวะ
เฮ้ยรอกูด้วยอย่าทิ้งคนเห็นแก่ตัว
ๆ
เสร็จเลยเฮ้ยมีบ้านอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันมีบ้านอ่ะมีบ้านไปดูก่อน
ดูดินะ ได้ของดีแล้วทิ้งบ้านเลยอะจุดเริ่มต้นอะไรนะเว้ย เจอของดี
แม็ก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 มึงอย่าใช้มึงอย่าทำบ้าแม็ก
ไอ้เหี้ยไม่ทัน เอ้ยกูโดนอะไรอะ ระเบิด
ระเบิดมันมีตัวระเบิดเดี๋ยวกูยิงให้
เดินได้ไหมนั่น
ไปเอาของมึงด้วย
แม่ง
มึงอย่าทำเป็นเล่นไอ้เหี้ยเมืองใหญ่
ไอ้ใช้ขวานี่แม่งคงต้องใช้เอ้ากล่องกูหายไปไหนแล้ว ปิวไปไหนแล้ว
ไม่รู้อะไปหาดู เอ้ยมีรหัสนะกูหารหัสเจอแล้วเดี๋ยวดูให้65644จำไว้ก่อน
เดี๋ยวหากล่องกูก่อน แม่งปิวไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อะต้นตายยังเนี่ย
ยังเห็นวิ่งยิงอยู่เมื่อกี้
ยัง
เอ้าแม่งกล่องหายเลย เฮ้ยแม่งหายจริงเลยเนี่ยหายไปเลยอย่าบอกว่าแม่งโดนระเบิดไปพอกับตอนนั้นอะ
เยอะ กูคิดว่าน่าจะระเบิดแล้วมันกระเด็นไปเลยอะมึงก็เข้าใจนะว่าเกมเป็นไง
<laughs> โอ้ไม่นะ
ใกล้จะตายเอ้ยใช้ bandage heal ได้นะถ้าจะตายอะ
กูไม่มีเพื่อนมันหายไปกับกล่องแล้ว
เออว่ะมึงบินไปแล้ว
แล้วน่าจะหายไปแล้วอุ้ยเชี่ยตกใจ น่าจะหายไปแล้วแหละดูจากสภาพ โอ้เซ็งเลย
ระเบิดไงเพื่อน
ปืนกูหายไปเลยเหี้ย
ตูม ตูมเลยเนี่ยครับกรรมของคนโลภนะครับผมไม่ยอมบอกเลย
<laughs> สัตว์ เหี้ย กระสุนกูก็หมดอีกโอ้ อะไรใครซัดอะไรมาวะเหี้ย
เอ้ยโอ้โหแม็ก
อะไร
เจอ
เจออะไร
มันอยู่นี่
อะไรอุ้ยอุ้ย
กล่องมึงอะอยู่นี่มันกระเด็นมานี่เลย
พ่อมึง
ระเบิดอะเนี่ยทางเนี้ยมาเนี้ย
โอ้กวนตีนโอเคยังทันอยู่ โอ้ยเชี่ย
กูว่าเอ๊ะอะไรวะสี่เหลี่ยมไกลๆ
แล้ว
ชัดเลย
พ่อมึงลอยมาถึงนี่เลย
เดี๋ยวกูโยนไปให้
กูเราไป
โอ้โอ้โห
โหประตู
ไหนอะ
ไหนวะ
เฮ้ยอ๋อหมาป่าจริง
อ๋อ เพียบเลย กูไม่หนีได้เอาดิ
เก็บ reload กระสุนให้พร้อมนะ
สวยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวหลัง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 ถอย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 
เออกูแตก แม่งเล่นพี่ก้ามหลายตัวเลยไอ้เหี้ย
ต้นตายไหมเนี่ย
เชี่ย เอาอยู่เจมเอาอยู่มันนิดเดียว
ก็เฮียแล้ว
<laughs> ตายไหม
กูอาจจะตาย
<laughs> นักเต้นแข็งใจ
มึงกระโดดออกมาได้ปะ
กู
ตายแล้วพี่เอ้ย
กระโดดไปหาน้องเต้นเนี่ย พี่มาหาแล้ว ไม่ต้องกลัวแล้ว มึง ไง
มึงกระโดดมาหากูได้ไหมล่ะไอ้เหี้ยกระโดดเข้ามาเหี้ยอะไร
ไม่มี ผมไม่มีวันพอแล้วพี่
โอ้ยไอเด็กนี่มันหนังเหนียวจริงๆ ไม่ยังรอดว่ะ กูกะว่าจะให้ตาย
เดี๋ยวกูเอออย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
อุ้ยหลัง
แม็กหลังเข้า
อ่า
ซอมบี้
โอ้ยเฉีย
โอ้หนักหนักเลยบอกเลยรอบเนี้ย
กูยังไม่ทันเก็บของยังไม่ทันเก็บของโอ้โหหมาป่ามาอีกแล้ว เชี่ยหนักหนัก
เต็มเลยพี่อุ้ย
<laughs>
กูอ้าแม่
เหี้ยโคตรเยอะเลย ถอยเออถอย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 ขึ้นรถเลยขึ้นรถ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูเหล็กเลย
โน่ตายเฮีย
เออเหี้ยอุ้ย
เฮ้ยฟ้าผ่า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 หมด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 พี่
ตาย
<laughs> ระวังได้เท่านี้ไหม
เออเหี้ย
พอ
พอเลยพอเลย
พอเลย เหี้ย แม่ง